ฮัลโหลทุกคนวันนี้พามา MOOF Around ที่พัทยา
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Veranda Beach Resort นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปที่นี่กันก่อน แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราไปล่องเรือกัน
ไปถ่ายรูปกันค่ะ ไป ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินพิซซ่ากันที่ร้านปันปันค่ะ คือมีคนอยากกินพิซซ่ามา คนคนนั้นก็คือ
ไม่ใช่เบลไม่ใช่เบลเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่
งั้นไม่ไปได้ปะอยากกินกาแฟ
ไม่ได้
ร้านสวยมาก
อ๋อ ซอส
กลัวพุงออก
อร่อย
อร่อยไหมคะ
Like the cool blue light.
เธอเรือเต็มเลย ไม่คิดว่ายอชขับก็คือเรือยอชเยอะขนาดนี้
อืม เดี๋ยวตากล้องของเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกน้ำ
<laughs> ดูดิดูดิ
Like the cool blue light.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Ocean Marina Yacht Club นะคะ เรือยอชเต็มเลย เธอตื่นเต้น นี่เพิ่งเคยขึ้นเรือยอชแบบเหมาลำแบบนี้ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นอะ ต้องได้รูปสวยๆเยอะแน่เลยค่ะ เตรียม save reference ไว้เยอะมาก ดูดิดูดิเรือเต็มเลย
เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศมากสถานที่มาก
อุ้ย อุ้ยเริ่มคลิปลุกค่ะ เริ่มคลิปลุกเรือยอช
เต่างอย
เอาเลย เขาบอกว่าวันนี้คนเยอะมาก เยอะเป็นพิเศษ เยอะจนพนักงานงง
Helicopter. Bitches calling my phone like I'm locked up now. From the plane to the fucking judge, Scooter Braun, yeah. But my manager with 20 hoes and Budokan, yeah.
มีคนหลับแล้วครับ รู้สึกไงบ้างฮะ สบายมากฮะ
สบาย
น้อง อันนี้เขาก็จะเอาผลไม้มาให้น้องลิงกินนะคะ น่ารักมากเลยตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆเหมือนพี่ทิพย์เลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละแองจ้า
ตอนนี้ก็อยู่บนเกาะแล้วก็เขาปล่อยให้เราอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมงมาถ่ายรูปเล่นก่อน แล้วค่อยกลับขึ้นไปบนเรือใหม่ นี่
ได้ไหมพี่ทิพย์สวยมาก น้ำใสมาก ตอนนี้อยู่ที่เกาะครามน้อยนะ เผื่อใครไม่รู้ คือนานๆทีเขาบอกว่าจะเปิดให้เข้า ปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดให้เข้ามา นี่ใสมาก
น้องเพชรเคร่งเครียดกับอะไรอยู่ครับ
กับโดรนครับผม จะไม่ได้บิน
โดนตัวแสบนะครับ
มาถึงจุดดำน้ำแล้วนะ แต่ว่านี่ไม่ลง ถ่ายรูปสวยๆดีกว่า เดี๋ยวส่งตัวแทนไปค่ะ พร้อมไหมคะ
หิวใช่ไหม
นู่นมีคนลงแล้ว
เปลี่ยนผ้า ถ่ายไปนะ
ขอให้มีความสุขนะครับ
รู้สึกได้ไม่มีอันนี้เลยอ่ะ บ๊ายบาย
Blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording.
เป็นไงบ้างคะเบล สนุกไหม
สนุกดีแต่ว่าเสียดายน้ำมันขุ่นไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็นอะไร
อืม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอเป็ดตกปลาหน่อยค่ะ เป็ดเรือเป็ดมือใช่เป็ดเอ็นอะ สดชื่น
สดชื่นเลย
คุณไม้คะตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้ล่ะค่ะเราก็มาร่องเรือค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กลางทะเลนะคะอันนี้เรียกว่าเกาะครามค่ะ เกาะครามใหญ่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีปะการังที่สวยงามมากค่ะ
เออ
แต่ก็พอดำดูแล้วก็โอเคสวยจริงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำขุ่นเพราะว่าเป็นช่วงหน้ามรสุมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ ที่เห็นข้างหลังลูกใหญ่ๆนั้นสวยมากเลย ก็เราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ะ ก็ดูคุณผู้ชายนะคะ หลับไปแล้ว ชิลขนาดไหนไม่รู้ หลับเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เก็บของกลับแล้วจ้าหน้าสดมาก
<laughs> ไม่ใช่กระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋ามูฟค่ะจุใจจริงๆเลยนะคะโอ้โหดูดิผ้าเช็ดตัว2ผืนขายของไปอีกขายของจ้า
สุดยอดเลยกระเป๋าเดินทางเนี่ย
ใส่ได้เยอะจริงๆนะคะก็คือเอามาอยู่20กว่าชุด <laughs> เพื่อ
คลิปปิดคลิปหน่อย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปล่องเรือยอชต์ที่พัทยาถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Move ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เก็บกล้องแล้ว